มาถึงจุดนี้เนาะแต่ละรอบปี แต่ละ
พี่หนูเจอลูกองุ่นแล้ว
รอบปี นี่ก็คือ
โอ้ย
นี่ก็คือบน เนินเขาที่เขาปลูกองุ่นกัน
พี่
ก็พา เพนเยอรมัน มาแล้วมาเที่ยวเมือง esslingen
หนูอยากถ่ายลูกองุ่นที่มันเป็นพวงๆนู่น
ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเอาเสียงเข้ามาเขาใน <laughs> ใน
ให้รู้ว่าหนูมาด้วย
ในมือถือฉันนะนะฉัน
โอ้ยพี่นู่น
ตื่นเต้นใหญ่ฉัน
ลูกองุ่นนู่น
นั่น
ไม่ตายแล้วเพิ่งจะเห็นนะเนี่ย
ฉันก็พยายามที่จะ <laughs> หลีกเลี่ยงเสียงสอดแทรกเนาะแต่ว่าก็เขามาในเสียงของฉันเนาะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมเพิ่งจะเจอ
ทำไมถึงจะเจอล่ะ
เพิ่งจะเห็นลูกองุ่น
ไงเดี๋ยวไปอีกไปอีกไปอีกมันจะมีอีกอะ
โอ้ยตายแล้ว
นี่คือเมือง esslingen จ้า
ยังไม่ทันจะอะไรอุ้ยดูสิ
รายงานข่าวสาวปอพานด้วยจ้ะเด้อ